สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับเวลาแห่งพระคำนะครับเป็นรายการใหม่ที่ Holy Zone ได้จัดทำขึ้นนะครับอีกหนึ่งรายการ ผมได้นำสิ่งที่ผมได้รับจากการเฝ้าเดี่ยวพี่น้องครับทุกๆเช้าวันใหม่คือใช้เวลากับพระเจ้าใช้เวลากับการอ่านและการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าก็มีอาหารฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับที่ได้รับมาและได้แชร์และแบ่งปันออกไปจากตัวอักษรที่พิมพ์ไปใน Facebook ตอนนี้ได้กลายมาเป็นพี่น้องครับทั้งภาพและเสียงนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็มีอะไรที่อยากหนุนใจพี่น้องนะครับผ่านพระวจนะพระเจ้า พี่น้องครับคนที่พูดเก่งๆนะฮะ พูดเยอะๆนะฮะเขาประมาณว่าพูดประมาณ 30,000 คำพี่น้องครับต่อวัน และบางครั้งพูดไปแล้วก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรไปบ้างนะบางคนก็จำไม่ได้นะครับบางคนมาทักท้วงพี่วันนั้นพี่พูดเรื่องนี้บางคนบอกโอ๊ยตายพี่ลืมไปแล้วนะว่าวันนั้นพูดเยอะมากไม่รู้ว่าพูดอะไรไปบ้างพี่น้องครับ แต่สำหรับคริสเตียนพี่น้องครับเราเองต้องระมัดระวัง การใช้ถ้อยคำพี่น้องครับพระคัมภีร์ก็เตือนนะ ว่าพี่น้องครับเรื่องปากเรื่องลิ้นนี่สำคัญมากพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้คริสเตียนเมื่อเราอ่านเราเข้าใจพระคำพระเจ้าพระคำพระเจ้าก็เตือนว่าจงไวในการฟังจงช้าในการพูดและจงช้าในการโกรธ พี่น้องก็ฟังให้ดีทำไมต้องฟังครับ คำฟังมาถึงว่าเราอ่านแล้วศึกษาพระคำพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเตือนเรา ขณะที่เรากำลังมีอารมณ์ที่ไม่ถูกต้องพี่น้องครับเราต้องฟังให้ดี นะครับอย่าหน้ามืดตามัวพี่น้องครับแล้วก็ดับหูฝ่ายวิญญาณและไม่ฟังคำตักเตือนที่มาจากพระเจ้าสุดท้ายก็พูดโพร่งๆออกไปและพูดไม่ดีพูดไม่ถูกกาลเทศะด้วย พูดเพื่อเอาชนะกันพี่น้องครับข่มกันแบบนั้นไม่ได้ คริสเตียนต้องเป็นคนที่ใจเย็นพี่น้องครับฝ่ายวิญญาณ เราต้องรู้พี่น้องครับต้องอธิษฐานในใจตลอดเวลาหากพี่น้องกำลังจะพูดหรือกำลังมีปัญหากับใครสิ่งที่พี่น้องควรทำมากที่สุดก็คือพี่น้องต้องอธิษฐานไว้ในจิตใจ ขอพระเจ้าเมตตาหากเป็นน้ำพระทัยที่พระเจ้าจะให้เราพูดเราก็จะพูดออกไปแต่ขอพระวิญญาณทรงนำทุกถ้อยคำที่เราจะพูดเหมือนกันพี่น้องครับ ผมเองจะอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะประทานเขาเรียกว่าถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้สติปัญญาให้กับผมด้วย เพราะผมเองต้องเทศนะฮะศาสนาต้องสอนพี่น้องครับบางครั้งต้องถึงขนาดต้องว่ากล่าวตักเตือนสมาชิก พี่น้องครับผมไม่สามารถที่ใช้ก็เรียกว่า ความสามารถส่วนตัวของผมนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าทักษะในการใช้คำพูดในการว่ากล่าวตักเตือนหรือสอนผู้อื่นแต่ผมต้องอธิษฐานนะทูลขอต่อพระเจ้าพี่น้องครับด้วยนี้การใช้คำพูดนะครับถ้าเราใช้คำพูดที่มาจากพระเจ้าและคิดก่อนพูด และระมัดระวังพี่น้องครับในแต่ละคำแต่ละประโยคไปนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ดังนั้นระงับจิตใจให้ดีพี่น้องครับอย่าไวในการพูดแต่จงไวในการฟังและช้าในการพูดพี่น้องครับ พี่น้องครับเรามาดูด้วยกันนะครับในพระธรรมโยบเองเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยก็เตือนสติมาถึงคริสเตียนด้วย ใช่ครับเราพูดถึงพระเจ้า เราอ้างถึงพระเจ้าก็จริง แต่ในพระธรรมโยบถ้าพี่น้องอ่านในช่วงบทสุดท้ายนะครับจะเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้พอใจเพื่อนโยบเลยนะครับถึงแม้เขาจะอ้างถึงความชอบธรรมความสัตย์ซื่อของพระเจ้านะครับต่างๆมากมายกับโยบนะครับแต่พระเจ้าบอกว่าเจ้าพูดถึงเราในทางที่ไม่ถูกต้องเห็นไหมพี่น้อง ด้วยนี้อย่าสักแต่ว่าพูดและอ้างถึงพระเจ้าอ้างถึงพระคำของพระเจ้าแต่ต้องรู้ว่าสิ่งที่พูดออกไปนั้นพี่น้องครับพระเจ้าฟังอยู่ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์เท่านั้นนะครับแต่พระเจ้าสดับฟังเห็นไหมครับตอนนี้เพื่อนของโยบพูดกับโยบจำได้ไหมครับพี่น้อง พระเจ้าเงียบมาตลอดนะตั้งแต่บทที่1มาเลยนะพี่น้องครับ พระเจ้าฟังอยู่นะครับเดี๋ยวนี้คำพูดทุกคำของเราพี่น้องครับพระเจ้าก็ฟังตลอดเวลา พระเจ้าเลยเตือนนะครับว่า มนุษย์จะต้องรับผิดชอบคำพูดที่ไร้สาระที่ออกจากปากของเราทุกคำในวันพิพากษาด้วย ด้วยนี้พี่น้องครับการใช้เวลาในการอ่านพระคำของพระเจ้า และขอพระเจ้าที่นำเราใช้ถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้สติปัญญานั่นเองถึงครับพระวจนะของพระเจ้าในแต่ละวันนั้นสำคัญมากทีเดียว พี่น้องครับในปัญญาจารย์บทที่5ข้อที่2มาดูด้วยกัน พระธรรมปัญญาจารย์บทที่5ข้อที่2บอกว่าอย่าให้ใจของเจ้าเร็วเห็นไหม และอย่าให้ปากของเจ้าพูดโพล่งๆต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตในสวรรค์และเจ้าอยู่บนแผ่นดินโลกเหตุฉะนั้นเจ้าจงพูดน้อยคำ เป็นการตักเตือนพี่น้องครับผ่านพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าอะไรครับ อย่าให้ใจของเราเร็ว อย่าเป็นคนใจร้อนฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับเดี๋ยวนี้คนที่มีใจที่สงบนิ่งพี่น้องครับคำว่านิ่งในที่นี้คือพี่น้องครับอธิษฐานนะฮะ ขณะที่เขามีปัญหากันหรือกำลังมีการถกในที่ประชุมนี่นะครับคริสเตียนควรอธิษฐานในใจด้วย ขณะที่คุยกับใครก็แล้วแต่พี่น้องครับเราก็ควรที่อธิษฐานไว้ในจิตใจของเราด้วย ส่วนหนึ่งเรากำลังทำหน้าที่ไปแล้วปุโรหิตหลวงในการเผาเครื่องของบูชาต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าส่วนหนึ่งของเรากำลังสนทนากับผู้อื่นก็จริงพี่น้องต้องสามารถใช้เวลาใน2มิตินี้ได้อย่างเขาเรียกว่าเหมาะสมพี่น้องครับและเมื่อเราสามารถที่จะแบ่งเวลาส่วนที่เหมาะสมในการดำเนินชีวิตแต่ละวันพี่น้องครับเราเองก็จะไม่พลาดในการใช้คำพูด พี่น้องครับพระบิดาบอกว่าให้ปากของเจ้าอย่าให้ปากของเจ้าโพล่งโพล่งต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า นะครับเหมือนกันในเรื่องการอธิษฐานก็เช่นเดียวกัน ใช่ครับทุกคนมีสิทธิ์อธิษฐาน แต่พี่น้องต้องคิดก่อนอธิษฐาน นะครับเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราอธิษฐานไปนั้นเราทูลขอต่อพระเจ้าเพื่ออะไร ถูกไหมฮะใช่ครับมีสิทธิ์ขอในพระนามพระเยซูเจ้าได้ทุกคนแหละครับไม่ห้าม แต่พระพีก็บอกใช่ไหมครับว่า ถ้าเจ้าขอผิดก็จะไม่ได้รับถูกไหมฮะหรือบางอย่างขอไปแล้วก็ต้องรอคอย ใช่ไหมครับพี่น้องทุกอย่างอยู่ในกฎเกณฑ์กฎหมายของพระเจ้าเพราะฉะนั้นคนที่ใช้เวลาในการศึกษาพระวจนะพระเจ้าก็จะเข้าใจดีและใจก็จะสงบและก็นิ่งพี่น้องครับคริสเตียนที่ใจร้อนพูดเร็วโดยขาดความยั้งคิด วันนี้ก็ขอให้คิดสักนิดพี่น้องครับว่าไม่ใช่คนเท่านั้นที่ฟังเราอยู่อย่างที่บอกไปแล้ว พระเจ้าก็ฟังเราพูดอยู่ทุกคำพี่น้องครับคริสเตียนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณก็มักตรึกตรองอยู่ในใจอธิษฐานว่าควรพูดหรือไม่ควรพูด พี่น้องครับไม่ใช่ตามใจตัวเองเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเราไม่เป็นคริสเตียน เราอยากจะพูดก็พูดนะมันปากของเราใครจะไปห้ามเราได้ถูกไหมพี่น้องเราอยากจะนินทาใครให้ร้ายใครมันก็เรื่องของเรานะครับแต่ทุกวันนี้ เราพูดแบบนั้นไม่ได้ เพราะทุกวันนี้พี่น้องครับ ทั้งหมดที่เป็นเรา เราไม่เจ้าเขาเรียกไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเองแต่พระเจ้าต่างหากที่เป็นเจ้าของชีวิตของเรา มาดูการยืนยันเรื่องนี้พี่น้องครับด้วยกันนะใน1โครินธ์บทที่6ข้อที่19พี่น้องที่มีพระคำพระเจ้าเปิดตามนะครับ พระธรรม1โครินธ์บทที่6ข้อที่19นะครับ ตักเตือนนะพี่น้องบอกว่าท่านไม่รู้หรือว่าแหมขึ้นด้วยประโยคนี้แสดงว่าช่วงนั้นเวลานั้นพี่น้องครับจดหมายที่อาจารย์เปาโลเขียนไปถึงเมืองโครินธ์นะพี่น้องชาวเมืองโครินธ์คงจะใช้ชีวิตอย่างไม่เหมาะสมนะครับหลายด้าน ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้าไม่ใช่ ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเองชัดเจนนะครับ เราไม่ใช่เจ้าของตัวเราเองต่อไปตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าอวัยวะทุกอย่างพี่น้องครับเป็นของพระเจ้า ด้วยนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องหลายครับ จะคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับเราต้องรู้ว่าร่างกายนี้เป็นของพระเจ้า อย่ายกอวัยวะจำได้ไหมครับพระคัมภีร์บอกว่าอย่ายกอวัยวะให้กับการอาธรรม เดี๋ยวนี้พี่น้องต้องใช้อวัยวะทุกส่วนพี่น้องครับในทางชอบธรรมของพระเจ้า จะใช้อย่างไรพี่น้องครับก็มาดูสิครับว่าพระคัมภีร์สอนนะครับให้ดำเนินชีวิตยังไงโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการใช้คำพูด คริสเตียนพลาดเรื่องนี้เยอะพี่น้องครับ เหตุที่คริสเตียนต้องมาทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหาซึ่งกันและกันก็เพราะคำพูดก็เยอะ นะบางคนพี่น้องครับพูดไม่สมควรพูดก็พูดออกไป นะบางครั้งไม่ควรที่จะใช้คำพูดแบบนี้ในการตักเตือน บางคนก็ไม่สนใจพี่น้องครับก็ตักเตือนโดยการใช้คำพูดที่ไม่ควรจะใช้ และพี่น้องครับกลับมาที่พระวจนะของพระเจ้า บางครั้งบางเวลาพี่น้องครับพระเจ้าไม่ให้เราพูดก็อย่าพูด นิ่งเรียกว่านิ่งเสียจะดีกว่าถูกไหมและรู้เถอะว่าพระเจ้าก็ทอดพระเนตรพระเจ้ารู้พระเจ้าดูพระเจ้าเห็น ว่าใครทำอะไรบ้าง แต่ถ้าหากว่าพระเจ้าเร้าใจให้พูดก็จงอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาที่ลูกจะไม่พูดผิด ขอทรงโปรดเมตตาประทานถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้สติปัญญากับลูกด้วยในการที่จะพูดพี่น้องครับเหมือนกันผมเองเมื่อลงจากธรรมะเวลาสอนพี่น้องครับผมจะอธิษฐานกับพระเจ้า ทำไมต้องอธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาหากสิ่งใดที่ลูกพูดลูกเทศลูกสอนไปบนธรรมะเมื่อกี้ ไม่ได้มาจากการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า มาจากเนื้อหนังของลูกเองขอทรงโปรดเมตตายกโทษและอภัยลูกด้วย และอย่าให้สิ่งเหล่านั้นพี่น้องจดจำไป ขอให้พี่น้องได้จดจำได้พระพรไปเฉพาะในสิ่งที่พระองค์ทรงดลใจให้พูดเท่านั้น ผู้รับใช้เองก็ต้องเคลียร์พี่น้องครับเพราะอะไรครับ ถ้าเราพูดผิดสอนผิดรับโทษ2เท่าครับมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะพี่น้องครับด้วยนี้จึงอยากหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับพระคัมภีร์ต้องถึงขนาดตั้งคำถามในประโยคที่ได้อ่านไปแล้วว่าท่านไม่รู้หรือว่าเห็นไหมพี่น้องด้วยนี้เตือนตัวเองนะเตือนคนในครอบครัวพี่น้องครับว่าเมื่อเรามาเป็นคริสเตียนอวัยวะทุกอย่างเป็นของพระเจ้าโดยเฉพาะยิ่งปากต้องระมัดระวังให้ดี เมื่อเราใช้ปากนี้ในการสรรเสริญพระเจ้าเราใช้ปากนี้ในการนมัสการพระเจ้าพี่น้องครับเราก็ควรใช้ปากนี้ในการที่จะถวายเกียรติพระเจ้าในการใช้ถ้อยคำคำพูดที่ถูกต้องนะครับทุกเวลาพี่น้องครับไม่ใช่บางเวลาครับทุกเวลาพี่น้องครับ พี่น้องครับพระเจ้ายืนยันสิทธิ์ของพระองค์ในการครอบครองชีวิตของคริสเตียน ถูกต้องไหมครับในเมื่อเราเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเรา การครอบครองของพระเจ้าก็เกิดขึ้น เพราะพระเจ้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาสถิตในเราเป็นเหมือนกับการประกาศในการครอบครองของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราเดี๋ยวนี้คริสเตียนหลายคนยังขาดความเข้าใจในเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าเป็นคริสเตียนแค่ในนามเท่านั้นเองพี่น้องครับไม่ได้นะครับ เราถูกเขาเรียกเกี่ยวข้องกับกฎหมายฝ่ายจิตวิญญาณนะฮะ เราออกจากการครอบครองพี่น้องครับเราถูกไถ่นะฮะ ด้วยราคาที่สูงมากพระคัมภีร์พูดอย่างนั้นเมื่อก่อนเราเป็นทาสของวิญญาณที่ชั่วร้ายถูกไหมครับและเราได้รับการไถ่ ด้วยพระโลหิตอันประเสริฐของพระเยซูคริสต์พี่น้องครับ พระเจ้าได้ทรงไถ่เราด้วยราคาที่สูง และชำระความผิดบาปให้กับเราแต่งตั้งเราเป็นลูกของพระองค์ไม่พอให้เราดำรงตำแหน่งที่สำคัญในการปฏิบัติรับใช้คือตำแหน่งปุโรหิตหลวง โดยนี้พี่น้องครับปุโรหิตต้องมีถ้อยคำและความรู้ที่มาจากพระเจ้าจึงต้องใช้เวลามากขึ้นนะครับในการที่เข้าเฝ้าพระเจ้าในแต่ละวันใช้เวลาในการอธิษฐานใช้เวลาในการอ่านและศึกษาพระวจนะของพระเจ้า จึงขอหนุนใจพี่น้องครับ อย่าลืมเป็นอันขาดเมื่อพี่น้องตื่นขึ้นทุกเช้าวันใหม่ สิ่งแรกที่พี่น้องควรจะพูดก็คือพูดถึงพระเจ้า ใช้เวลาในการฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าใช้เวลาในการอ่านและศึกษาพระวจนะของพระองค์ และเมื่อเราได้ยินพี่น้องครับในสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราเราก็ควรที่นำสิ่งที่ดีๆมาแบ่งปันมาหนุนใจผู้อื่นมาพูดนะครับหนุนใจแล้วลมจิตใจผู้อื่น ระวังอย่าไปพูดทำร้ายจิตใจผู้อื่นพี่น้องครับเพราะพระเจ้าฟังด้วยไม่ใช่เราพูดให้คนฟังเท่านั้นเหมือนกันวันนี้ผมแบ่งปันผ่านพี่น้องครับโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ใช่แค่พี่น้องที่ฟังเท่านั้น แต่ผมก็มีความเชื่อว่าพระเจ้า กำลังทอดพระเนตรอยู่ด้วย ตั้งแต่ อยู่ในซีโอแล้วครับพี่น้องตั้งแต่ผมเตรียมคำสอนคำเทศนาผมเชื่อว่าพระเจ้าก็ฟังอยู่ด้วย โดยนี้จึงหนุนใจซึ่งกันและพี่น้องครับ ขอให้เราระมัดระวังเป็นพิเศษพี่น้องครับในการใช้ถ้อยคำและถ้าพี่น้องไม่ประมาทพี่น้องครับอธิษฐานในใจตลอดเวลา ผมเองรับโทรศัพท์พี่น้องครับผมก็ต้องอธิษฐาน นะครับก็ขอพระเจ้าเมตตาควบคุมพี่น้องครับจิตใจ ที่เราจะมีถ้อยคำออกมาจากใจเป็นถ้อยคำที่ถูกต้องได้รับการรับรองจากพระเจ้า อีกไหมครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการพี่น้องครับเวลาแห่งพระคำได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ